อุปสรรคและปัญหาของวิทยากร ในการรับหน้าที่ไปนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการใช้เทคนิคการนำเกม วิทยากรทุกท่านครับ เมื่อท่านรับหน้าที่เป็นวิทยากรการนำกิจกรรมของท่านเป็นเช่นไรครับ สามารถดำเนินการได้หรือไม่ ไม่ว่าทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีอารมณ์คล้อยตามได้ไหม บางครั้งครับขาดพลังความตื่นเต้น ไม่น่าสนใจทำให้ผู้เข้าร่วม กิจกรรมเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ ขาดเทคนิคการนำเสนอทำให้รู้สึก ไม่สนุกน่าเบื่อ ไม่รู้ลำดับขั้นตอนไม่รู้ต้องนำกิจกรรมอะไรก่อนหลัง กล่อย ไม่สนุกนำกิจกรรมไม่ลื่นไหลทำให้ผู้เข้าร่วม กิจกรรมรู้สึกอึดอัด ขาดส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมไม่สามารถทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีส่วนร่วมได้ นำกิจกรรมไม่ชัดเจน ไม่สามารถทำให้ตามวัตถุประสงค์ได้บุคลิกภาพก็ไม่ดี ทำให้ไม่สนุกสนานไม่ขำขาดความสุภาพอ่อนโยน ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกาลเทศะ เพราะฉะนั้นครับสิ่งเหล่านี้ นะครับเราสามารถปรับได้สามารถเปลี่ยนได้ครับ ควรจะเป็นวิทยากรนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นั้นนะ ต้องเกิดจากความรักครับ ถ้าคุณไม่มีความรักในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ไม่มีความผูกพัน ไม่มีความตั้งใจจริงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นยากมากเพราะฉะนั้นครับเราต้องเรียนรู้เทคนิค การเล่นกับอารมณ์ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องทำให้เขารู้สึกสนุกและมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต้องมองภาพไปออกว่า ใครมีเป็นเพศอะไรวัยลักษณะเป็นเช่นไร รวมถึงต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่า สื่อสารยังไงให้มันถูกต้องมีวัตถุประสงค์อย่างไร ประการนี้สำคัญครับ เพราะวิทยากรเนี่ยเป็นปัจจัย หนึ่งครับที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ วิทยากรต้อง ทำให้เกิดกระบวนการสนุกสนานร่าเริงอารมณ์ดี นะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่กลัว ต้องกล้าแสดงออกต้องมีความเชื่อมั่น หลักสูตรทักษะการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการใช้เทคนิคการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นั้นนะครับจุดเด่นคือเราจะสร้างความเข้าใจ ในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ตั้งแต่การเตรียมพร้อมจนถึงการทำงานเป็นทีมมีหลักการในการนำกิจกรรมที่ชัดเจนสามารถเล่นกับอารมณ์ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ ฝึกปฏิบัติ ทั้งภาค ออนไลน์ และออฟไลน์อย่างเข้มข้นครับ มีวิทยากรดูแลอย่างใกล้ชิด เน้นในการที่จะฝึก การพูด การนำกิจกรรม หลังจากจบแล้วก็จะมีการเรียนรู้ตลอดกันไป โดยมีทีมวิทยากรให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอด แล้วทำให้อุ่นใจทุกครั้งครับเมื่อเวลาเราไปนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์สามารถมาโทรมาปรึกษาหรือทักมาทาย ให้กับวิทยากรได้ เพราะฉะนั้นครับ ทักษะการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ และเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นหลังจากหมดโควิดไปแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ในออฟไลน์และชวนท่าน มา ร่วมเป็นวิทยากรผู้ช่วย เพื่อ ในอนาคตท่านได้เป็นวิทยากรนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพครับ สวัสดีครับ